ลาสิบปี
อืม
ออกมาอีกทีหนึ่งเป็นช่วงผัดการผัดแผ่นดินละเป็นรัชกาลที่สิบก็จะมีเรื่องของโควิดเกิดขึ้นนางเอกก็กำลังหาสมุนไพรที่จะรักษาโรคเกี่ยวกับโควิดตรงนี้ก็เลยต้องย้อนกลับเวลาไปเมื่อรัชกาลที่เก้าว่าตรงนั้นเนี่ยที่บ้านนั้นเก็บสมุนไพรไทยตำราแพทย์แผนไทยเอาไว้เนี่ยออกมาช่วยเหลือประชาชนในรัชกาลที่สิบเรา
จริงๆก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะอัปเดตสถานการณ์
ใช่
ตอนนี้ด้วยเหมือนกัน
เมื่อปีที่แล้วตอนที่พวกเรากำลังยังรอวัคซีนอยู่ยังรอยารักษาโรคยังคิดว่าไอ้ฟ้าทลายโจรจะรักษาได้จริงไหมตอนนั้นเป็นเป็นละครที่เรียกว่าเป็นจารึกประวัติศาสตร์แล้วก็เรียกว่าสิ่งดีๆเกี่ยวกับประเทศไทยไว้หลายๆเรื่องครับ
ค่ะ อืม คิดว่าความน่าสนใจของของซีรีส์เรื่องนี้คืออะไรคะ
คือละครเทิดพระเกียรติผมว่าหลายๆเรื่องเนี่ยก็อาจจะทำเป็นธีมธรรมดาหรือว่าธีมที่รักแผ่นดินชาติชาติศาสนาพระมหากษัตริย์อยู่แล้วแต่ของเราเนี่ยเอาเรื่องของความมหัศจรรย์มีการเดินผ่านพิภพกลับไปกลับมาด้วยแล้วก็มีเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเข้ามาผสมผสานแล้วเราปิดท้ายละครด้วยธรรมะ
ค่ะ อืม
เกี่ยวกับเรื่องของสิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับ ประเทศชาติต่างๆไว้ด้วยครับ
มีความยากเกิดขึ้นไหมคะในการถ่ายทำหรือว่าบทต่าง
มีเด็กเล็กๆเนี่ยครับมาเข้าฉากปุ๊บเราก็ต้องมีการ control ให้อยู่เอาหน้างาน
ๆเออ
เราก็เลยให้เด็กๆเนี่ยได้เรียนวัฒนธรรมเกี่ยวกับรู้เกี่ยวกับเรื่องของฉากเกี่ยวกับการเรียนรำไทยเรียนเกี่ยวกับเรื่องของใจสมุนไพรด้วยให้เด็กสนุกสนานเหมือนกับได้เล่นขายของด้วย
อืม อ๋อเหรอ
ครับแล้วก็มีเรื่องของที่ฉากที่จะต้องมีร้อยพวงมาลัยซึ่งเด็กๆก็ชอบหมดที่จะได้เล่นกิจกรรมตรงนี้ได้ด้วยครับ
เด็กๆเขาเป็นยังไงบ้างคะแบบว่าแต่ละคนที่เวลาได้ร่วมงานแล้วได้ร่วม
ต้องบอกก่อนว่าเด็กกลุ่มนี้เป็นเด็กที่มีคุณภาพเพราะว่าส่วนใหญ่หลายๆคนเนี่ย มาจากเวทีประกวดเพราะนั้นเนี่ยเราได้ผ่านการคัดเลือกแล้วก็คัดกรองแล้วก็ในส่วนของพัฒนาบุคลิกภาพมาแล้ว
ค่ะ อืม อืม
หลายๆคนเนี่ยก็เคยเป็นอย่างน้องแพรไหมเนี่ยเพิ่งไปได้แชมป์ที่ตุรกีมาได้ที่หนึ่งเพิ่งกลับมาเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยครับไปแข่งเดินแบบที่ต่างประเทศเพราะนั้นเนี่ยเรื่องของมามาหน้างานแล้วจะงองแงไหมมาหน้างานแล้วจะ
อืม
control ได้ไหมเนี่ยมันผ่านขั้นตอนตรงนี้มามามาบ้างแล้วเพราะนั้นเราสามารถใส่เรื่องราวของการแสดงได้ด้วยให้กับเด็กเหล่านี้ได้ด้วยครับ
อืม แล้วก็ได้นักแสดงมากฝีมืออย่างป้าแมวมาร่วมด้วย
ใช่ครับก็ได้ป้าแมวเนี่ยแหละครับมาเป็นผู้จุดประกายเรื่องราวของละครหลายๆเรื่องแล้วก็ ซันก็เหมือนกับเป็นลูกของที่ที่ช่วยเกี่ยวกับป้าแมวหลายๆเรื่องตอนนี้ก็เอาป้าแมวมาเล่นละครทุกเรื่องเลยตั้งแต่บุพเพนาคราชเรือนนาคราแล้วก็พระคุณแม่ผู้ยิ่งใหญ่เนี่ยที่จะทำเป็นละครเทิดพระเกียรติในช่วงของ
เออ
สิบสอง สิงหาเนี่ยนะครับก็ก็เอาป้าแมวมาเป็นตัวดำเนินเนื้อเรื่องเข้ามาซึ่งตรงกับวงการบันเทิงแล้วเรายังมีเรื่องระบำนาคีซึ่งตอนนี้ได้น้องแคทริยาอิงลิชมาเป็นนางเอกเรื่องด้วยเรื่องด้วยครับ
ป้าแมวจะเล่นอยู่ไหมคะ
ทุกเรื่องหมดครับทุกเรื่องหมดครับทุกเรื่องหมดครับ
อ้อ ค่ะ
จำยอม
ยอม
จำยอม
จำยอม เป็นยังไงบ้างครับป้าแมวขาได้ร่วมงาน
ก็ก็ดีค่ะ ก็สนุกดีค่ะ ก็ ช่วงนี้ก็ งานตั้งแต่โควิดเนี่ยค่ะ ก็งานก็
จ้ะ
ไม่ค่อยจะมีนะคะ เพราะช่องต่างๆเขาก็ ยังไม่ค่อยเปิดละครกัน ก็ยังดีที่มี
อืม
มีละครซีรีส์นี้มาก็ รันเขาก็จะทำทุกเดือนรู้สึกเดือน
เดือนทุกเดือนทุกเดือนตอนนี้ออกอากาศทุกเดือนครับตั้งแต่มิถุนาจนถึงธันวาครับ
อ่าทุกเดือนค่ะค่ะก็ ก็สนุกดีเราจะได้ไม่เหงาอะค่ะ ไม่เหงา
พอพอเป็นละครเทิดพระเกียรติด้วยเป็นยังไงบ้างครับป้าแมวขา
ใช่ค่ะใช่ค่ะเราก็ยินดีและเต็มใจค่ะเราก็อยากจะทำเพื่อประเทศชาตินะคะ
อืมละครเรื่องนี้จริงๆแล้วมีมีนักแสดงอีกหลายท่านใช่ไหมคะ
มีทั้งคุณสิงโตทั้งคุณโบวี่แล้วก็มีป้าแมวด้วยครับ
จะได้ชมเมื่อไหร่คะเนี่ย
ออกอากาศ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก กรกฎาคมช่องเก้าครับ
อ่าโอเคค่ะ
อินเสิร์ตได้ไหม